สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียน แล้วก็เป็นการเฉลยแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป หก นะคะ อ่า นะคะเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้นะคะ ประกอบไปด้วยทั้งหมด หก เรื่อง เรื่องแรกจะเป็นเรื่องครนนะคะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของหรมนะคะ เรื่องที่สามก็จะเป็นเลขาคณิต เรื่องที่สี่ปริซึม เรื่องที่ห้าก็จะเป็นพีระมิด ส่วนเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือเรื่องของสมการแล้วก็การแก้สมการนะคะ เราไปดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องครน นักเรียนบางคนอาจจะจำได้นะคะ ว่ามีการหาครนเนี่ยมีวิธีการคิดประมาณไหน แต่นักเรียนบางคนก็ลืมไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราทบทวนไปพร้อมกันนะคะ อ่ะมาดูนะคะ ความหมายของครนนะคะ ครนก็หมายถึงตัวคูณร่วมน้อยที่สุดนะคะ ของจำนวนใดๆ ตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปนะคะ ที่สามารถมาหารจำนวนตัวเลขที่กำหนดมาได้นะคะ อ่ะสามารถหาครนได้หลากหลายวิธีนะคะ แต่วันนี้คุณครูนำมาให้นักเรียนเรียนแค่สองวิธีคิด ก็คือวิธีการแยกตัวประกอบ แล้วก็วิธีการหารสั้นนะคะ ตัวอย่างนะคะ วิธีแรกคือวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ ตัวอย่างบอกว่าจงหาครนของ สิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบ นะคะ วิธีทำนะคะ นักเรียนก็ตั้งมาเลยค่ะ สิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าอะไรก็บ้างที่สามารถคูณกันแล้วได้เท่ากับ สิบ อาจจะมาจาก สิบคูณหนึ่งนะคะ สิบ หนึ่งเป็น สิบ อะไรอย่างเงี้ย หรือมาจาก สองคูณห้านะคะ พยายามเลือกตัวเลขที่มาคูณกันแล้วให้ได้ค่าเท่ากับตัวเลขข้างหน้า โดยที่ตัวเลขที่มาคูณกันเนี่ยต้องเป็นตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะ อ่ะ ก็จะได้เป็น สองคูณห้านะคะ เป็น สิบ ต่อไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เนี่ยอาจจะมาจาก แปดคูณสาม ก็ได้นะคะ แต่ แปด เนี่ยเราสามารถแยกย่อยได้อีกนะคะ ว่าอะไรคูณกันแล้วได้ แปด นักเรียนอย่าเอาเลข แปด มาใส่เลยนะคะ เพราะว่า แปด มีค่ามากเกินไปนะคะ ก็จะเป็น สองคูณสอง เป็น สี่ สี่คูณสอง เป็น แปด แปดคูณสาม ได้ ยี่สิบสี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ สามสิบ นะคะ สามสิบ มาจากอะไรบ้าง สามสิบ อาจจะมาจาก สาม คูณกับ สิบ นะคะ แล้ว สิบ ล่ะ สิบ ที่มาคูณกับ สามสิบ สามารถแตกแยกย่อยได้ไหม สิบ ก็สามารถแตกแยกย่อยได้ สิบ มาจาก สอง คูณกับ ห้า อย่างเงี้ยนะคะ เวลานักเรียนเขียนลงไป นักเรียนอาจจะเขียนว่า สอง คูณ สาม เป็น หก หก คูณ ห้า ได้ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปสรุปหาครนนะคะ นักเรียนสังเกตตัวเลข ตัวเลขที่อยู่ตรงนี้นะคะ ในแนวตั้งนะคะ ตัวเลขไหนที่ซ้ำกันนะคะ ให้เอามาหนึ่งตัวนะคะ ซ้ำกันตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะคะ เอามาหนึ่งตัว อ่านะคะ ครนของ สิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบ นะคะ สอง ซ้ำกันเอามาหนึ่งตัวนะคะ มีห้าซ้ำกันสองตัวเอามาหนึ่งตัว สาม ซ้ำกันสองตัวเอามาหนึ่งตัว ส่วนสอง สองตัวเนี้ยนะคะ มันไม่ได้ซ้ำ นักเรียนก็หยิบมาคูณเลยนะคะ ครนเนี่ยต้องเอามาทุกตัวนะคะ ที่เราหาได้ แต่ว่าตัวไหนซ้ำเอามาเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นสองมาจากตรงนี้ คูณสามมาจากตัวนี้นะคะ คูณห้ามาจากตัวที่ซ้ำ แล้วก็คูณสองคูณสองเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะคะ ในการหาครนแบบวิธีการแยกตัวประกอบ วิธีที่สองก็คือวิธีการหารสั้น วิธีการหารสั้นเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า ก็หารเหมือนการหารสั้นธรรมดาเลยนะคะ ตั้งเลขสิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็สามสิบเอาไว้นะคะ แต่ข้อจำกัดมีอยู่ว่านะคะ ในการหารสั้นของครนเนี่ย นักเรียนจะต้องสามารถหารตัวตั้ง ตัวหารที่นำมาหารเนี่ยค่ะ สามารถหารตัวตั้งอย่างน้อยสองตัวนะคะ ถึงจะสามารถทำการหารต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะไม่สามารถหารต่อได้แล้วนะคะ อ่า ดูเลยดีกว่า ตัวเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์เนี้ย มันเป็นเลขคู่ ใช้แม่สองหารก็น่าจะได้นะคะ อ่า อ่า สองอะไรได้สิบ สอง ห้าเป็นสิบ สองอะไรได้ยี่สิบสี่ สอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่ สองอะไรได้สามสิบ สอง สิบห้าได้สามสิบนะคะ ทีนี้มาดู มีห้ากับสิบสอง มีห้า สิบสอง แล้วก็สิบห้า จากตัวเลขที่เห็นเนี่ย นักเรียนคิดว่าจะใช้สูตรคูณแม่ไหนที่จะสามารถหารจำนวนทั้งสามตัวนี้ได้ลงตัว ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูว่า เฮ้ย เรามีสองตัวไหมที่สามารถหารได้ ก็มีนะคะ ก็มีแม่ เลขห้ากับเลขสิบห้า ใช้แม่อะไร ก็คือใช้แม่ห้า ใช่ไหมคะ อ่า นะคะ ก็จะได้เป็นห้าคูณห้าอะไรได้ห้า ห้าหนึ่งได้ห้า ห้าอะไรได้สิบสองไม่มีก็เอาสิบสองมาเหมือนเดิม ห้าอะไรได้สิบห้าก็จะเป็นห้าสามสิบห้านะคะ ต่อไปใช้แม่สามได้นะคะ สามอะไรได้หนึ่งไม่มีดึงหนึ่งลงมา สามอะไรได้สิบสอง สามสี่สิบสอง สามอะไรได้สามก็คือสามหนึ่งเป็นสาม ถามว่าหารต่อไปได้ไหม หารต่อไปไม่ได้นะคะ เพราะว่า อ่าจำนวนที่เขาให้มาเนี่ย เราจะต้องหารได้อย่างน้อยสองตัวถึงจะหารต่อได้ แต่ตัวเนี้ยเราไม่สามารถหารต่อได้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้นะคะ อ่า ทีนี้ครนนะคะของ สิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบ เนี่ย ให้นักเรียนดูนะคะ ในการหาครนแบบวิธีการหารสั้นเนี่ย เราจะเอานะคะตัวหารแล้วก็ผลหารนะคะ มาคูณกัน อ่ะก็จะได้เป็นนะคะอยู่ในรูปของตัว L นะคะอ่ะนี่มันจะมาอยู่ในรูปของตัว L จำไว้นะคะถ้าเป็นคอรนอจะเป็นลักษณะคำตอบที่ต้องเอาตัวเลขมาคูณกันก็คือตัวหารกับผลหารที่อยู่ในรูปของตัว L เนี่ยเอามาคูณกัน ก็จะได้เป็นสองคูณห้าคูณสามคูณหนึ่งคูณสี่แล้วก็คูณหนึ่งคำตอบที่ได้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากันนะคะกับวิธีการแยกตัวประกอบนะคะอ่าดูต้องเป็นตัว L นะคะทีนี้อันนี้เป็นสรุปวิธีการหาครนนะคะโดยวิธีการแยกตัวประกอบแล้วก็วิธีการหารสั้น ก็เหมือนกันค่ะในวิธีการแยกตัวประกอบเนี่ยนักเรียนก็ต้องหาตัวมาคูณกันก่อนแล้วก็เลือกตัวที่ซ้ำมานะคะซ้ำสามตัวเอามาหนึ่งตัวซ้ำสองตัวก็เอามาหนึ่งตัวจากนั้นนำตัวซ้ำมาคูณกันแล้วก็ตัวที่ไม่ซ้ำมาคูณกันก็จะได้คำตอบเป็นของครนส่วนวิธีการหารสั้นเนี่ยนะคะนักเรียนก็ตั้งหารสั้นปกติแต่มีข้อจำกัดตรงที่ว่าในการหาครนโดยวิธีการหารสั้นเนี่ยนะคะตัวที่นำมาหารเนี่ยนะคะต้องสามารถหารตัวตั้งได้อย่างน้อยสองตัวนะคะถึงจะสามารถทำการหารต่อไปได้ถ้าน้อยกว่านี้ไม่ได้นะคะพอได้ผลหารทุกตัวเสร็จแล้วนะคะไม่สามารถหารต่อได้แล้วเราจะต้องเอาตัวหารแล้วก็ผลหารที่ได้มาคูณกันนะคะก็จะได้คำตอบเป็นของครนออกมาทีนี้ลองไปดูแบบฝึกหัดกันดูนะคะใบงานวิชาคณิตศาสตร์นะคะจะอยู่ในใบงานที่หนึ่งของวิชาคณิตศาสตร์นะคะคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนแสดงวิธีการหาคำตอบต่อไปนี้นะคะข้อที่หนึ่งจงหาครนของหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยนะคะด้วยวิธีการแยกตัวประกอบนักเรียนก็ตั้งเลยค่ะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้วก็สองร้อยนะคะอะไรที่คูณกันได้หนึ่งร้อยบ้างก็จะมีห้าสิบคูณกับสองใช่ไหมคะยี่สิบห้าคูณกับสี่มีมีหลากหลายนะคะแต่นักเรียนพยายามแตกตัวเลขออกมาให้เป็นตัวเลขที่มันน้อยๆย่อยๆลงมานะคะอาจจะเริ่มต้นจากแม่สองก็ได้นะคะสองคูณสองเป็นสี่ใช่ไหมคะสี่คูณอะไรสี่คูณห้าได้ยี่สิบแล้วยี่สิบไปคูณอะไรได้หนึ่งร้อยก็ยี่สิบคูณห้านะคะได้หนึ่งร้อยนะคะต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เริ่มต้นจากแม่สองก็ได้นะคะก็จะกลายเป็นสองคูณสองเป็นสี่ สี่อะไรได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็คือสี่คูณกันกับสามสิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ต่อไปสองร้อยนะคะสองร้อยมาจากอะไรสองร้อยมาจากหนึ่งร้อยคูณกับสองก็ได้นะคะหรืออาจจะมาจาก อาจจะมาจากนะคะ อ่ายี่สิบคูณกันกับแปดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคูณกันกับสิบอ่าคูณกันกับห้าอะไรอย่างเงี้ยคูณกันกับสิบแล้วแต่นักเรียนจะแสดงวิธีทำออกมาอย่างเงี้ยค่ะอ่ะถ้าเป็นของคุณครูนะคะก็จะเป็นสองคูณ สองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปดแล้วแปดคูณอะไรต่อไปแปดคูณห้าได้ไหมแปด ห้า สี่สิบแล้วสี่สิบคูณอะไรได้สองร้อย สี่สิบอาจจะคูณห้าอีกทีก็ได้นะคะก็จะได้เป็นสองร้อยออกมา ดังนั้นคอรนอของหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้วก็สองร้อยนะคะนักเรียนดูตัวเลขที่มันซ้ำกัน อ่ะก็จะได้เป็นสองอ่าตั้งเนี่ยแถวแรกนะคะแล้วก็สองแถวที่สองแล้วก็ห้าที่ซ้ำกันใช่ไหมคะแล้วก็ห้าตัวที่สองแล้วก็จะมีสามสิบเอ็ดกับสองตัวเนี้ยที่ไม่ได้ซ้ำเพื่อนอ่ะ ดูนะคะก็จะได้ออกมาเป็นทั้งหมด ตัวเลขที่ซ้ำกันก็จะเป็นสองคูณสองอ่ะสองตัวแรกที่ซ้ำกันออกมาแล้วนะคะ สองตัวนี้เอามาคูณต่อก็ได้อันนี้คุณครูไม่ได้เอาตัวที่ซ้ำมาก่อนนะคะคุณครูเรียงตัวเลขจากน้อยไปมากนะคะก็จะได้เป็นคูณสองอ่าต่อไปคูณห้าคูณห้าแล้วก็คูณสามสิบเอ็ดคำตอบที่ได้คือ หกพันสองร้อย เพราะฉะนั้นคอรนอของข้อหนึ่งก็คือ หกพันสองร้อย นะคะ ต่อไปข้อที่สองจะเป็นการหารสั้นของคอรนอนะคะ อ่าโจทย์บอกว่าจงหาคอรนอของหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยสิบ สามร้อยด้วยวิธีการหารสั้นนักเรียนก็ตั้งหารปกติเลยนะคะ อะไรบ้างที่หารหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยสิบ สามร้อยนะคะได้ลงตัวเริ่มต้นจากแม่น้อยๆก็ได้ ครูขานักเรียนอาจจะสงสัยว่าครูขาสูตรคูณแม่น้อยๆเนี่ยมันไม่สามารถหารพวกนี้ได้ทีเดียวนะคะครูเลขมันเยอะ นักเรียนก็หารไปทีละตัวก็ได้นะคะนักเรียนเพราะว่าในสูตรคูณมันไม่มีอยู่แล้วนะคะ หนูก็หารไปทีละตัวอ่ะครูใช้แม่ห้าละกัน ห้าอะไรได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้า สามสิบได้หนึ่งร้อยห้าสิบมาจากไหนใช่ไหมคะหนูคูณทีละสองก็ได้ลูกนะคะห้าอะไรได้สิบห้า ห้า สามสิบห้าใช่ไหมคะห้าอะไรได้ศูนย์ ห้า ศูนย์ได้ศูนย์ใช่ไหมคะก็จะได้เป็นสามสิบ ทีนี้ห้าอะไรได้สองร้อยสิบ ห้า สี่สิบสองนะคะห้าอะไรได้สามร้อย ห้า หกสิบ ต่อไปใช้แม่อะไรใช้แม่สามก็ได้นะคะสามอะไรได้สามสิบ สามสิบเป็นสามสิบ สามอะไรได้สี่สิบสอง สามสิบสี่เป็นสี่สิบสอง สามอะไรได้ยี่สิบก็สาม ยี่สิบเป็นหกสิบอะไรเงี้ยนะคะสามอะไรได้หกสิบก็สาม ยี่สิบเป็นหกสิบ ทีนี้ใช้แม่สองก็ได้นะคะเพราะเลขมันเริ่มน้อยลงแล้วนะคะสองอะไรได้สิบ สอง ห้าเป็นสิบ สองอะไรได้สิบสี่ สอง เจ็ดสิบสี่ สองอะไรได้ยี่สิบ สอง สิบเป็นยี่สิบ ทีนี้ถามว่าหารต่อไปได้ไหม หารต่อไปได้ค่ะ เพราะว่ามันสามารถหารได้สองตัว อ่า นะคะ คือห้ากับสิบ ใช้แม่ห้าเลย ห้าอะไรได้ห้า ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าอะไรได้เจ็ดไม่มีดึงเจ็ดลงมา ห้าอะไรได้สิบ ห้าสองเป็นสิบ เพราะฉะนั้นนะคะ คอรนอของจำนวนนี้นะคะ จะอยู่ในรูปของตัว L จำได้ไหม ถ้าเป็นการหารสั้นนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่ง ทำไมครูไม่เอาห้าขึ้นก่อน ครูอยากเรียงตัวเลขนะคะ ให้ให้เริ่มต้นจากค่าน้อยสุดไปหามากสุด หนึ่งคูณสองคูณสองนะคะ คูณสามคูณห้าคูณห้า แล้วก็คูณเจ็ด คำตอบที่ได้ก็คือ สองพันหนึ่งร้อย นะคะ อ่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ที่เราเรียนไป หวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปต่อไปนะคะ ในเรื่องของหรม ขอบคุณสำหรับการตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ